ทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้เนี่ย เราก็กลับมากันอยู่เกม เราไม่ได้เรียกว่ากลับดิเรามาอยู่กับเกม F <coughs> F Valley นะครับ F Valley เนาะ มันเขียนว่า F Valley เนาะเพราะว่ามันอ่านยากนะครับผมก็เลยเลื่อนน่าจะแบบ ชื่อคร่าวๆของมันก็คือ F Valley นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนั้นนะฮะ ก็วันนี้เนี่ยก็จะมาเล่นเกมเกมนี้นะครับเป็นเกม RPG ออนไลน์นั่นเองนะครับผมแนว RPG เนาะเป็นแบบแนวประจนภัยอะไรพวกนี้นะครับผมก็ ผมเคยเล่นนะครับ มาแล้วนะครับผมเกมนี้นั่นเองนะครับผมเคยเล่นมาแล้ว หนึ่งรอบนะครับผมตอนนี้เนี่ยผมก็เข้ารหัสเก่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีเวลถึง 224 กันเลยทีเดียวนะครับผม ก็ขอปรับมุมกล้องแป๊บนึงนะ โอเคนะครับ ถ้ามันดูแหลกไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากโทรศัพท์ผมเนี่ยกากมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ นี่นะมันก็จะมีเหมือน เกมออนไลน์ปกติเลยนะครับ ผมก็พวกแบบพวก simulator ปกติเลยนะครับ แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่พิเศษมากๆเลยนะครับ เนื่องจากมันมีตัวละครนะครับ กับหน้าตัวละครนี่นะครับที่ไม่เหมือนกับใครเลยนะครับผมซึ่งมันจะไม่สามารถเอาหน้าของตนเองแต่จริงๆมันก็เอาหน้าได้แหละนะ แต่ผมขี้เกียจเปลี่ยนนะครับผม แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเอาเข้าอย่างไงนะเพราะว่าผมลืมวิธีการเล่นไปแล้วนะฮะ ก็ ผมรู้แค่วิธีการต่อสู้กับวิธีการรับ quest นะฮะผม แล้วก็ไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ก็ผมก็บางทีเนี่ยผมก็จะอ่านเอานะครับผม ก็จะมีด่าน แล้วก็จะมีสุ่มของนะครับ แล้วก็จะมีด่านคู่รักนั่นเองนะผมก็คือด่านเอาไว้สำหรับเล่น แบบคนที่แต่งงานในเกมนะครับผม เนาะผมก็ไม่มีคู่แต่งงานนั่นเองนะก็คือสอนเองนะครับเดี๋ยวผมไปดูในเป้นะครับผม เนี่ยแหวนมันจะอยู่ในเป้นั่นเองนะครับผมแป๊บนึงนะเนื่องจากที่อัดคลิปเนี่ย <coughs> มันรู้สึกเหมือนว่าที่อัดคลิปเนี่ยมันจะบั๊กกับตัวเกมยังไงก็ไม่รู้นะครับผมมันเลยเป็นแบบนี้นะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนี่นะครับตรงนี้นะครับมันจะเขียนว่าโสดนั่นเองนะครับผม นี่แล้วคือรหัสเก่าผมเนี่ยคือรหัสนี้เนี่ยคือแบบของโคตรฟูเลยตอนนี้นะครับผม เอ้ยอะไรวะเนี่ย นี่นะครับคือแบบของโคตรฟูนะฮะแต่มันก็จะมีของบางอย่างนะที่แบบมันจะยังใส่ไม่ได้นะครับผมคือตอนนี้ผมเนี่ยสำหรับดาวเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นค่าความดีของนั้นนะฮะถ้าของแบบพวกเริ่มต้นอะไรพวกนี้นะครับก็จะไม่มีดาวนั่นเองนะครับผมเช่น พวกเกาะหนังอะไรพวกนี้นะครับผม <coughs> แล้วก็จะมีในหมวดของผสมคู่หูคู่แต่งงานแล้วก็สัตว์ขี่แล้วก็กิลนะครับแล้วก็ยูเรนี่คือการ์ดที่สามารถเพิ่มพลังของเราได้แล้วก็เพิ่ม HP ของเราได้นี่นะครับผมแล้วก็ อัปเกรดอุปกรณ์แล้วก็ชุดแดงแล้วก็ของล้ำค่านี่นะครับผมก็ไม่รู้นะว่าไอ้เจ้า skill เนี่ยกันนะครับผมเนื่องจากผมก็ยังใช้ไม่เป็นเหมือนกันนะครับผม ก็ผมมาเล่นสักประมาณ20นาทีได้นะฮะ ก็สำหรับรหัสเก่าเนาะ นะฮะผม ก็ตอนแรกเนี่ยมันก็จะมีสอนนะฮะผมสำหรับใครที่เล่นไม่เป็นนะก็สอนก็มันจะมีสอนนะฮะว่ามันจะให้ทำอะไรนะครับผม ก็จบหลักสูตรการสอนมาแล้วนั่นเองนะครับผมจริงๆเนี่ยมันสามารถเดินแบบนี้ได้เลยนะครับเหมือนโปเกซาก้านั่นเองนะครับผมแต่มันมีที่เลื่อนอยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะ มันมีที่เดินอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมเลยไม่ค่อยใช้นะครับผม โอเคนะเดี๋ยวเรามาดูด้านบนกันดีกว่านะครับผมว่ามันมีอะไรบ้างเนี่ย ก็จะมี ลงทุนนะฮะก็เกมนี้เนี่ยก็จะมีแค่เติมอย่างเดียวนะครับผมคือเติมอย่างเดียวเลยแล้วก็แบบไม่เติมมีอยู่ไม่กี่อันนะครับผม สำหรับไม่เติมนะสำหรับคน เพิ่งเข้ามาออนไลน์เนี่ยก็จะมี แจ้งเตือนเต็มเลยนะครับว่าจะมีให้เติมอะไรบ้างหรือไม่ให้เติมอะไรบ้างนะครับผม อุ้ย ไอ้ลูกกลมๆอันนี้นะครับที่มันเหมือนเครื่องอ่างผมเนี่ย มันเป็น ลูกอะไรสักอย่างนะครับมันมาพร้อมกับตัวเกมนั่นเองนะครับผมก็ต้องรอนั่นเองนะครับผมรอให้มันหายไป นะครับเนื่องจากผมจะได้กดกากบาทได้นะฮะ นี่นะเรียนรอบหนึ่ง เอ้ยกดโดนเลย ผมจะขยับมันนะครับผมจะขยับมันอยู่ด้านล่างนี้นะครับผม เพื่อให้มันไม่โดน อะไรนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการผสมกันดีกว่านะครับผม การผสมเนี่ยก็จะมี นี่นะครับด้านล่างนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับนั่นก็คือการที่ เราเนี่ย จะสามารถ ซื้อ ของที่เอาไว้ให้กับ เพศตรงข้ามนั่นเองนะครับผม นี่นะก็จะเป็นโคล่านะครับแล้วก็คุกกี้นะครับแล้วก็เอาไว้ให้กดไปตรงคู่รักนะครับผม ก็ ก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับคู่รักเนาะ นี่นะครับ แล้วก็จะมีนี่นะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ แล้วก็อ่านไปเลยนะครับว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มันจะบอกวิธีนะว่าเราต้องทำอะไร พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ย มันก็ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยก็คือการขอแต่งงานนั่นเองนะครับผม <coughs> ซึ่งผมก็ยังไม่มีผู้สาวนี่นะฮะ ซึ่งมันสามารถแต่งงานชายชายหญิงหญิงได้ด้วยนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบดูอนิเมะดูหนังวายอนิเมะวายอะไรพวกนี้นะครับ ก็อยากเป็นสายวายนะครับ ก็ทำได้เหมือนกันนะครับผม แต่ผมไม่ใช่วายวายนะครับ ผมไม่ใช่คนสายวายนั่นเองนะครับผม <coughs> ถ้าเสียงแปลกๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากแสบคออยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็มีหนึ่งอย่างนะครับที่ผมไม่ค่อยได้มาอัดคลิปลงคลิปนะครับผม เนื่องจากผมเนี่ยมีติดเรียนออนไลน์นะครับ แล้วก็ผมต้องไปโรงเรียนด้วยนะครับผม ในตอนนี้เนี่ยผมก็ แล้วก็วันนี้เนี่ยหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ เพราะผมก็ต้องมีการบ้านนะต้องทำอีกนะครับผม ซึ่งผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ พอทำเสร็จเนี่ยผมก็รีบมาอัดเลยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างนะครับสำหรับข้อมูลนี้นะครับผม <coughs> ข้อมูลของเกมนี้นะครับผม นั่นก็คือเกมนี้เนี่ยเป็นเกมใช้เน็ตนั่นเองนะครับผม แล้วก็ถ้าเราออกจากเกมเนี่ยบอทเนี่ยจะฟาร์ม auto ให้เราเองเลยนั่นเองนะครับผม ถ้าเราเปิดตรงที่มันก็คือที่มันเขียนนะครับไว้นะครับว่ากำลังบอทนั่นเองนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ <coughs> ปิดไว้นั่นเองนะครับผม ไม่งั้นมันจะเดินไปเองนะครับ แล้วก็ไปเดินรับ quest นะครับผม แล้วผมก็ต้องทำอะไรนู่นนี่นั่นเรื่อยๆนะครับ แต่จริงๆเนี่ยถ้ามันคุยแล้วเนี่ย แล้วมันไม่ได้เปิดมันก็เดินให้เองอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราเปิดเนี่ยมันจะสู้ให้เองนั่นเองนะครับ ต่อสู้อัตโนมัตินั่นเองนะครับผม ก็ถ้าคลิปนี้เนี่ย ก็ถ้าคลิปนี้นะครับผม มันเสียงแบบไม่ทันภาพหรืออะไรยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้เพราะว่าผมจะไม่ค่อยตรวจสอบนะครับผมคือแบบผมจะหยุดอันนั้นไว้แล้วผมก็จะตัดต่อคลิปนะครับผมก็จะไม่ค่อยตรวจสอบเนาะ ก็ถ้าผม โอ้ย เสียงหายขอโทษนะครับผมคุณผู้ชม ถ้าผมเนี่ยผมก็จะตัดใหม่นั่นเองนะครับผมเนื่องจากถ้ามันไฟล์มันเป็นอย่างนั้นเนี่ย ผมจะเรียกว่าไฟล์เสียนั่นเองนะครับผมเนื่องจากเสียงเนี่ยมันไม่ตรงกับภาพนั่นเองนะฮะ นี่แหละคือผมที่ผมไม่ค่อยนะฮะแล้วก็อันนี้เนี่ยมันเป็นแอปใหม่นะครับผมสำหรับอันนี้ก็ผมแค่มารีวิวเกมเฉยๆนะครับผมไม่ได้มาเล่นนะครับผม <coughs> ก็ อุ๊ย ค้าง โอเคนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็สำหรับใครที่อยาก add มานะครับผมก็หาโหลดกันเล่นได้เลยนะครับผมสำหรับเกม นี้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยว ชื่อเกมมันอยู่ยังไงวะชื่อเกม จำไว้นะครับเดี๋ยวผมจะพูดในคลิปนั่นเองนะครับผมก็ ชื่อเกมเนี่ยมีชื่อว่า มีตัวอะไรบ้างนะครับเดี๋ยว ผมขอดูก่อนมีตัว E ตัว F เอ้ยมีตัว E ตัว I ตัว F นะครับผม แล้วก็มีตัว V ตัว A ตัว L แล้วก็ตัว L นะครับแล้วก็เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> จำไม่ได้นะฮะก็ผมตอนนี้เนี่ยผมก็สร้างกิลด์อยู่นั่นเองนะครับผมตอนนี้เนี่ยก็ ใครอยากจะมาเข้ากิลด์ผมก็ได้นะครับกิลด์ผมเนี่ยมีชื่อว่าเซียนนั่นเองนะครับผมเนื่องจากช่วงนี้เนี่ยผมติดมังงะกับ พวกอนิเมะ เซียนอยู่นะครับผมก็ ผมก็จะตั้งตามที่ผมติดพวกมังงะอนิเมะนะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับลิ้นพันนะแล้วก็เกมจะมีฉายามีคู่หูมีสัตว์ขี่นั่นเองนะครับผมซึ่งวันที่2เนี่ยจะแจก skin สัตว์ขี่นั่นเองนะครับผมจะเป็น skin สัตว์ขี่นะครับที่สามารถอัพได้นั่นเองนะครับผมถ้าดาวตันแล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะเพราะว่าผมยังอัพไม่ตันเหมือนกันนะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยสัตว์ขี่ของผมเนี่ยก็เป็นถึงร่างที่3กันเลยนั่นเองนะครับผม มันก็ได้ skill ที่2มาแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเกมผมก็ได้ขาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเนี่ยก็ไปหาเล่นได้ที่ Play Store นะครับผม รับรองสำหรับAndroid นะครับกับ iOS เลยนะครับผม Play Store กับ Google นะครับหรือไม่ก็คือเนี่ยสำหรับใครเครื่องกากาแบบผมเนี่ยแนะนำนะครับให้เปิด frame rate ต่ำไว้นะครับอย่าเปิด frame rate สูงแบบผมนะถึงแม้ว่ามันจะเลื่อนก็จริงนะครับผมแต่ถ้ามันมีคนใช้พลังเยอะเนี่ย มันจะกระตุกแบบผมนั่นเองนะครับผม แล้วก็ถ้าใครเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยถ้าใครเครื่องกากาของผมเนี่ยก็ต้อง อย่าเป็นแบบห้ามอัดคลิปแบบผมเป็นอันขาดนะครับให้รีวิวอย่างเดียวนั่นเองนะครับผมห้ามเล่นเด็ดขาดนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันบ๊ายบายนะครับผม